ดูดิดูดิอู้มันวิ่งแบบเร็วมากเลยดูดิ
วันนี้เราจะมาฝึกลูก Yorkshire Terrier กันนะครับ น้องหมาตัวนี้อายุ 3 เดือนนิดๆนะครับ วิธีของผมเนี่ยครับจะสอนในเชิงบวกให้เป็นเสียศูนย์มากนะครับ เพราะว่าน้องลูกสุนัขเนี่ย เวลาเขาเริ่มเรียนรู้นะครับ เราอยากจะให้เขาจำภาพคนในลักษณะดีๆ ไม่กลัวมือ มีสิ่งดีๆ สนใจคนแล้วมันจะดีทุกอย่างครับพูดง่ายๆคือเชิงบวกคือทำให้น้องหมาครับรู้สึกสนุกแล้วรู้สึกดีกับคนทุกอย่างให้โลกเป็นสีชมพู วันนี้เรามาฝึกน้องพร้อมกันครับผม
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
ไหนไหนนั่งบนเบาะ
รีบไปเลย
ใช่
ตัวนี้อ่ะ แต่นี่ก็ อยู่กับเขาแหละ